สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมจิตจากกับช่วงหนึ่งร้อยแปดสิบวินาทีข่าวครับ ข่าวแรกวันนี้นายกสมาคมปลาสลิดเสนอเรื่องการตากปลาสลิดเพิ่มขึ้นอีกวันละชั่วโมงครับ ข่าวต่อไปหนุ่มเล่นว่าวกลางทุ่งนาโดนฟ้าผ่าชักแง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 กครับ ข่าวต่อไปประธานเปิดงานตัดริบบิ้นเข้านิ้วตัวเองเลือดอาบครับ ซุ่มซ่ามตัดยังไงไม่รู้ ข่าวต่อไปจับแก๊งขายหม้อหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่งเถื่อนได้ครับ เอายังไม่หมดเวลาเอาข่าวต่อไปนักแสดงสาวเย็บสามเข็มสารส้มบาดรักแร้ครับ มันถูยังไงวะให้สารส้มบาดรักแร้ โอ้ข่าวต่อไปขอทานถูก สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาข่าวของท่านครับกับข่าวสามร้อยหกสิบมิติกับผมกิตจ่าในช่วงสามสิบวินาทีข่าวครับ ต่อไปนี้มีข่าวด่วนเข้ามาครับข่าวด่วนมาจากจังหวัดระนองระยองยะลาซึ่งที่นั่นมียักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กซึ่งยักษ์เล็กไปขโมยกินข้าวของยักษ์ใหญ่ที่เขาชอบกินมากคือพัดฝักหรือเรียกได้ว่าเช้าพาดผัดฟักเกียนพาดฟัดฝักเจ้าที่กลัวเหตุการณ์จะบานปลายก็เลยไปเรียกทหารบกถือปืนแบกปืนไปโบกตึกตึกก็เป็นตึกของไอเฮหลีไอหลีเฮียก็เป็นเจ้าของยายมอยขายหมียายมีขายหอยหมียายมอยแย่หอยยายมีหอยยายมีกับหมียายมอยบอกได้คำเดียวว่าชาวสวนกล้วยตานีไปหวีเหี่ยวน้ำได้เชือกไปหวีหักหิ้วหวีไปหิ้วหวีมาทำให้เดือดร้อนไปทั่วจังหวัดระนองและรองและลา